สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปไขข้อสงสัยของหลายๆท่านนะครับ มันก็เป็นคำถามตั้งแต่อดีตตั้งแต่นานแล้วแหละจนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับกำลังปรับปรุงสวนแต่ช่วงนี้ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีแนวคิดดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะท่านที่คิดจะทำสวนไผ่ ปลูกไผ่ในเชิงการค้าหรือปลูกไผ่เชิงพาณิชย์นั่นเองที่ผมได้รวบรวมมาก็มีข้อควรรู้ สี่ อย่างก่อนวางแผนปลูกไผ่จะได้ไม่ต้องรื้อทิ้งนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยไปอ่านเจอคนที่คอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าต้องการรื้อสวนไผ่แบบนั้นแบบนี้ปลูกไผ่ชนิดนี้แล้วผิดหวังกับสายพันธุ์อะไรประมาณนี้แหละข้อควรรู้ สี่ อย่างก่อนวางแผนปลูกไผ่อย่างแรกเลย ต้องรู้จักและเข้าใจสายพันธุ์ไผ่อย่างถ่องแท้นะครับเพราะว่าสมัยนี้มันโกหกกันไม่ได้ ใน YouTube ก็มีไผ่หลายชนิดที่เจ้าของสวนบ้าง คนที่เพิ่งปลูกบ้างอัปเดตลงไปหลายคลิปวิดีโอนะครับสิ่งที่เราต้องรู้และเข้าใจสายพันธุ์ไผ่อย่างแรกก็คือไผ่ชนิดไหนมีหนามไผ่ชนิดไหนไม่มีหนามไผ่ชนิดไหนลำอ่อนไผ่ชนิดไหนลำแกร่งไผ่ขนาดเล็กมีอะไรบ้างไผ่ขนาดกลางมีอะไรบ้างและไผ่ขนาดใหญ่มันมีไผ่อะไรบ้าง ไผ่ขนาดเล็กที่เป็นไผ่เศรษฐกิจที่ตลาดต้องการก็จะเป็นพวกไผ่เลี้ยงไผ่รวกหรือไม่ก็ไผ่ด้ามไม้กวาดอะไรประมาณนี้แหละส่วนไผ่ขนาดกลางๆก็จะมีไผ่ซางหม่นไผ่ฟ้าหม่นไผ่กิมซุ่ง ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับเป็นไผ่เศรษฐกิจที่ติดตลาด big size ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไผ่ขนาดยักษ์นะครับก็อย่างเช่นพวกไผ่ปักกิ่งไผ่ยักษ์อะไรต่างๆนี่แหละรวมไปถึงไผ่ตรงหม้อด้วยไผ่ตรงหม้อก็จัดอยู่ในไผ่สกุลเดนโดเซรมัสซึ่งเป็นไผ่ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ เป็นไผ่ที่ผมกล้าใช้คำว่าลำแกร่งเอามากๆเลย ข้อควรรู้อย่างที่สองก็คือต้องรู้จักสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับปลูกไผ่เพื่อทำการตลาดก็ลองสังเกตว่าในส่วนที่เราอยู่เนี่ยในเขตภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ยมีไผ่ป่าออกเยอะไหมอยู่ใกล้กับป่าเขาที่มีไผ่ป่าและก็ตลาดในพื้นที่เนี่ยต้องการไผ่ชนิดไหนมากที่สุดต้องการหน่อไม้ของไผ่ชนิดไหนมากที่สุดนะครับ อย่างโซนที่ผมอยู่เนี่ย มันก็ไม่ไกลกับเขตอุทยานนะครับมันก็พอมีป่าไผ่ ซึ่งเป็นไผ่ป่านั่นแหละไผ่รวกป่าไผ่รวกดำก็อยู่นั่นหมดไผ่เศรษฐกิจในเขตนี้จะขายแทบไม่ได้นะครับอย่างเช่นหน่อไม้ของไผ่ต่างๆเนี่ยขายได้เฉพาะในหมู่บ้านนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริเวณนี้ในเขตเนี่ยที่ผมอยู่จังหวัดตากเนี่ยมันจะมีหน่อไม้ของไผ่ป่าออกเยอะแล้วแม่ค้าแถวนี้เนี่ยเขาก็นิยมหน่อไม้ไผ่ป่ามากกว่าหน่อไม้เศรษฐกิจอย่างเช่นหน่อไม้หลอมหน่อไม้เผาเนี่ยเขาจะสั่งจากชาวบ้านชาวบ้านก็ขึ้นไปหาในป่ามาพอขายได้แต่ที่เน้นจำหน่ายหน่อไม้สดเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะทำให้ออกนอกฤดูกาลนะครับเพราะว่าบริเวณสวนผมเนี่ยมันก็พอมีแหล่งน้ำอยู่นะครับนี่คือข้อควรรู้อย่างที่สองต้องสังเกตพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยและที่สำคัญมีสวนไผ่เยอะไหมอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วย ข้อควรรู้อย่างที่สามก็คือรู้จักวางแผนการปลูกเพื่อการตลาดให้ตรงกับเป้าหมายของเรา เราจะเน้นขายอะไรอย่างเช่นว่าเน้นขายลำไผ่หรือเน้นขายหน่อไม้สดหากเน้นขายลำไผ่ก็เลือกไผ่ที่ตลาดต้องการนะครับลำไผ่ที่ตลาดต้องการหลักๆเลยในยุคนี้ก็จะเป็นไผ่สร้างหม่นนะครับไผ่ขนาดกลางแล้วก็ไผ่สร้างไพรแล้วก็ไผ่ฟ้าหม่นแต่ไผ่ฟ้าหม่นเนี่ย สามสี่ ปีมานี้มันก็มีแต่ต้นเพาะเมล็ดมาต้องคัดแยกสายพันธุ์อีก และที่สำคัญนะครับจากประสบการณ์ของผมที่เคยคุยกับแม่ค้าที่รับซื้อลำไผ่โดยตรงนะครับไผ่ตรงหม้อ เป็นไผ่ที่เขาต้องการมากที่สุดเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าไผ่ตรงหม้อเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนปลูกส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นตามภูเขาชาวบ้านก็ไปตัดมาขายโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือนะครับแต่ตอนนี้ไผ่ในเขตอุทยานไผ่ป่าเนี่ยบางพื้นที่ก็ห้ามตัดแล้วนะครับเราต้องหามาปลูกเองไผ่ตรงหม้อเป็นไผ่ที่มีลำแกร่งมากผมเคยนำเสนอเรื่องราวของไผ่ตรงหม้อในหลายคลิปวิดีโอก็ลองย้อนดูนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้คุยกับแม่ค้าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับเมื่อไม่นานมานี้ผมก็ยัง Messenger ถามดูอยู่ท่านก็ลองพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาของ Facebook หรือ Google ก็ได้พิมพ์คำว่ารับซื้อลำไผ่นะครับก็ลองสอบถามดูนะไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ตลาดต้องการใช้ลำมากที่สุดก็คือไผ่รวกดำนะครับโดยเฉพาะในเขตภาคใต้ ภาคใต้เขาจะเอาไปปักเลี้ยงหอยแมงภู่ประมาณนี้แหละเป็นไผ่ที่มีลำแกร่ง แล้วก็อายุการใช้งานของลำไผ่เนี่ยจะนานตากแดดตากฝนสามปียังแกร่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไผ่รวกดำแน่นอนหรือถ้าเน้นจำหน่ายหน่อไม้สดก็ต้องเลือกพื้นที่ปลูกที่มีแหล่งน้ำนะครับ เพื่อจะทำให้ออกนอกฤดูกาลเพราะว่าเดี๋ยวนี้สวนไผ่ก็เยอะคนทำคนปลูกไผ่ก็เยอะเพราะว่าไผ่เนี่ยมันปลูกง่ายดูแลง่ายไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรไม่ใช้สารเคมีสวนไผ่ก็เลยเกิดขึ้นเยอะ เราก็ต้องแข่งขันทางด้านการตลาดโดยเลือกพื้นที่ปลูกที่มีแหล่งน้ำและทำให้ออกนอกฤดูกาลได้จะได้เปรียบมากเลยนะครับ ไผ่ที่แนะนำให้ปลูกไว้จำหน่ายหน่อไม้สด หลักๆก็จะเป็นไผ่ปักกิ่ง ไผ่แม่ตะบอ และไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่พวกนี้จะทำให้ออกนอกฤดูได้ดีเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นนะครับ หรือถ้าเน้นจำหน่ายหน่อไม้สดเพื่อเจาะตลาดคนรักสุขภาพนะ ก็ต้องเป็นไผ่รวกหวาน ไผ่รวกหวานกินสดได้นะครับ หรือไม่งั้นก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่กินสดได้ หลายสวนเขาก็จำหน่ายต้นพันธุ์อยู่นะครับ ตัวนี้จะปลอดยูริกและไซยาไนด์ คนเป็นโรคเกาต์โรคกระดูกก็กินได้หมด สามารถหักมากินสดได้เลยไม่ต้องต้ม นำมาผัดหรือมาจิ้มน้ำพริกได้เลย อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ เพราะว่าเจ้าของสายพันธุ์เนี่ยเขามีใบรับรองซึ่งผ่านการตรวจสอบยูริกไซยาไนด์มาแล้วนะครับ ข้อควรรู้อย่างที่สี่เนี่ยสำคัญมาก ก็คือเราต้องรู้จักความพอดี ความหมายของผมก็คือ ผมไม่อยากให้ลงทุนเยอะเกินไป โดยที่ไม่อยู่บนพื้นฐานความรู้นะครับ และที่สำคัญไม่ลงทุนกับไผ่ชนิดเดียว โดยที่ยังไม่ศึกษาตลาดที่แน่นอน ไม่ลงทุนครั้งเดียว โดยที่ยังไม่ศึกษาเรื่องการขยายพันธุ์ นอกจากจะปลูกด้วยใจรัก ก็คืออยากแนะนำให้ติดสวนไว้หลายๆสายพันธุ์ หาพื้นที่ดีๆปลูกไว้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องศึกษาการขยายพันธุ์ เผื่อว่ามองเห็นช่องทางการตลาดของไผ่ชนิดนี้ ไผ่ชนิดนั้นที่เราปลูกอยู่เนี่ย เราก็สามารถขยายเองได้นะครับ ซึ่งไผ่มันขยายพันธุ์ไม่ยาก คลิปการขยายพันธุ์ไผ่เรื่องราวของไผ่ต่างๆ ผมจัดทำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วไผ่ก็มีมากมายหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ประดับ ไผ่เศรษฐกิจ ไผ่มงคลอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปวิ่งตามเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อย นอกเสียจากว่าเราจะเน้นจำหน่ายต้นพันธุ์โดยเฉพาะ ก็ควรหาสายพันธุ์ที่หลากหลายมาติดสวนไว้ ก็ลองศึกษาให้ละเอียด แล้วก็เลือกสายพันธุ์ที่เราชอบสรรหามาปลูกตามสมควร พอมองเห็นช่องทางการตลาดก็ค่อยขยายเองนะครับ ไผ่เป็นพืชที่โตไวให้ผลผลิตไวในระยะเวลาสั้นๆ ที่สำคัญเนี่ย ไผ่เป็นพืชที่มีอายุยืนยาว ปลูกเพียงครั้งเดียวสามารถทำกำไรได้ชั่วลูกชั่วหลาน หากเลือกสายพันธุ์ที่ดีและมีการวางแผนที่ดี ตามที่ผมว่ามาทั้งสี่ข้อนี้ รับรองปลูกแล้วจะไม่มีการรื้อแน่นอน มีแต่ขยายเพิ่ม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ